พแพมแพม สวัสดีครับ น้าอ้วนก๊วนยิงปลามารายงานตัวแล้วครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเป็นยังไงกันบ้างครับสบายดีกันไหมครับแหม แต่น้าไม่สบายเลยจ้ะโดนอีกแล้วครับประกาศหยุดเพิ่มเติมไปอีกแล้วนะครับตอนนี้โอ้ยจะบ้าตายนะบอกเลย เฮ้ย ธุรกิจ อื่นๆของน้านี่ตอนนี้ที่อยู่ในห้างนี่จบกันเลยนะฮะห้ามซื้อขายนะครับปิดต่อเนื่องไปยาวๆนะครับครั้งแรกนี่นะนึกว่าพรุ่งนี้จะได้เปิดแล้วนะอ้าวจบกันไม่ได้เปิดอ้าวช่างมัน อยู่กับนี่เลยครับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะจ๊ะเชื่อใจมั่นใจได้นะครับเรื่องการเบิกการถอนนะจ๊ะแล้วก็นี่ครับขอแนะนำนะครับช่องน้องใหม่ในเครือ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับน้องหมวยพารวยอ่ะน้องหมวยพารวยนะครับจะมาแนะนำทุกท่านนะครับในการโยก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 เข้าไปให้มันไม่ใช่โยกสล็อตนะครับโยกสล็อตนะจ๊ะโยกสล็อตนะจ๊ะใครอยากดูแนวทางการโยกสล็อตแบบบวกง่ายๆบวกเร็วๆนะครับไปติดตามน้องหมวยพารวยได้เลยนะจ๊ะ เอามา วันนี้นะวันนี้พอดีเมื่อวานครับได้คุยกับพี่ท่านหนึ่งในคอมเมนต์ของ YouTube บอกโหมีคนหนึ่ง ยิงอะไรนะยิงมังกรสี่แปดแปดใช่ไหมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้ละแต่ยิงนัดละสองร้อยอ่ะ แตกทีได้แสนหนึ่งบอกโอ้พระเจ้าช่วยแตกทีได้แสนหนึ่งเออ เขาบอกเริ่มทีละยี่สิบพอยี่สิบได้แตกไปแปดสิบแปดสิบแตกเป็นร้อยร้อยเป็นสองร้อยโอ้โหนะบอกพระเจ้าช่วยเอา ก็ เอาตามทางใครทางมันนะนี่แหละครับเข้ามา ห้าพัน นะครับยิงที่ยี่สิบบาทนะจ๊ะเออเอา มาลองดูยี่สิบบาทเผื่อมังกรทองแตกก็ได้สักหมื่นหนึ่งอ่ะ เออ เราไม่ต้องถึงขนาดนั้นเนอะ ไม่ต้องเยอะกันถึงขนาดนั้นนะก็แบบไม่กล้าเหมือนกันครับบอกเลยโหยิงนัดละสองร้อยนี่ใจคอทำด้วยอะไรอะ <laughs> ต้องต้องใจคอแบบเหี้ยมโหดมากนะเออ อ้าวเราก็อยู่กันกับฉากวอร์มปืนก่อนนะครับช่วงนี้
ความไวที่สุดจากองค์ราชา
ฉากนี้ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนฉากวอร์มปืนนะครับเน้นยิงที่ไอเทมนะครับตามสไตล์ของน้านะครับน้าแนะนำให้ยิงที่ไอเทมนะครับปลาซิวปลาสร้อยยิงได้ถ้าอยากจะได้ซองอั่งเปามาลุ้นเปิดเอานะครับ
หยุดนะ โอ้ไม่นะ
อ่าแต่ว่านี่ นะเลือกไอเทมถ้าไอเทมไหนไม่ชัดนะเออเป้าไม่เคลียร์นะครับใช้วิธีการช็อตก็ได้นะเออ และนี่ยิ่งเรามาเล่นห้อง Godlike นะ เล่นอยู่คนเดียว เล่นอยู่คนเดียวนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ค่อยๆ ไม่มีใครมาแย่งนะ แต่ถ้าเล่นห้องอื่นนะ เช่นห้องอะไรนะ ห้อง Expert ห้อง Junior อันนั้นมีคนเล่นกับเราเยอะ เพราะนั้นมีอีกวิธีหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือ ดูว่าคนอื่นเขายิงอะไรนะครับ แล้วถ้ายิงไม่แตกเราค่อยไปตามซ้ำก็ได้นะ ไม่แปลก เพราะจะมีเพื่อนเล่นด้วยกันกับเราสี่คนเลยทีเดียวนะครับ เออ เอาวนมาสิ โอ้เราจะลุ้นให้วนมาสวยๆ ปัดโธ่ อ้าว ไป ยาวๆไป ฉากนี้ โอ้โห สงสัยมาที่ต้นด่านหรือไม่เปลี่ยนน้ำสักทีด้วย โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
พรไร้สิ้นสุดจากองค์ราชา
เอ อ รับเสด็จนี่ เห็นไหม ดูวิธีการยิงรับเสด็จราชามังกรของน้านะครับ น้าจะไม่ยิงแบบสุรุ่ยสุร่ายนะ เออ ค่อยๆยิง ค่อยๆยิง ถ้าแตกแล้วค่อยซ้ำ เออ ไม่แตกก็เปลี่ยนตัวเนี่ย เห็นไหม อ่า ไม่แตกเปลี่ยนเป็นตัวอื่น ถ้าไม่มีตัวอื่นก็ไม่จำเป็นต้องยิงก็ได้นะครับ พักๆเอาไว้ อ่ะ เลือกตัวนี้ก็ได้ ไอ้พวกนี้ก็คูณเยอะ คูณหลักร้อยเหมือนกัน ยั่วเหลือเกิน ยั่วเหลือเกิน แต่น้าก็ยังไม่ยิงนะ ยั่วขนาดเนี้ย เออ ลอง จะไปแล้วเลยลอง แต่ก็ไม่แตกอยู่ดีนึกว่าแหม มายั่ว จับจังหวะดีๆนะครับ น้าเน้นนะครับ ตั้งแต่คลิปแรกของน้าจนถึงคลิปปัจจุบันน้าก็ยังบอกนะครับว่า
พรไร้สิ้นสุดจากองค์ราชา
ต้องจับจังหวะให้ดีนะครับจังหวะเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
พรไร้สิ้นสุดจากองค์ราชา
นี่เห็นไหม พอเลือกเอา คือราชามังกรเนี่ย ถ้าพอมันแตกมันจะแตกซ้ำๆได้นะครับ แตกยาวๆรูดๆไปเลยนะครับ อ้าว ระหว่างนี้นะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะจ๊ะ ตอนนี้นะครับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะจ๊ะ เขามีโปรสุดพิเศษสำหรับทุกท่านนะครับ นั่นคือโปรฝากต่อเนื่องนะครับ โปรฝากต่อเนื่อง โปรฝากต่อเนื่องคืออะไรนะครับ ท่านนะครับ เพียงทุกท่านนะครับ ฝากต่อเนื่องแค่ห้าวันนะครับ ขั้นต่ำแค่วันละร้อยพอนะ เออ ฝากต่อเนื่องขั้นต่ำวันละร้อยห้าวันนะครับ
หยุดนะ
พอครบห้าวันนะครับ รับไปเลยโบนัสอีกห้าร้อยบาทนะจ๊ะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับบอกเลยครับ
หยุดนะ
ไม่มีอีกแล้วโปรแบบนี้ นี่เรียกว่าโปรโคตรจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
หยุดนะ
ฝากแค่วันละร้อยห้าวัน เออ ครบวันที่ห้านะครับ รับไปเลยนะครับ อีกห้าร้อยนะเพราะฉะนั้นถ้าสนใจทักไปเลยครับ
โอ้ไม่นะ
แอด ว้าว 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 นะครับ แอด ว้าว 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 เอามา มาแล้วมังกรทองยิงอยู่คนเดียวด้วย เอา ค่อยๆ อ่ะ ค่อยๆ ไม่รีบมาก ชิมลาง ชิมลางก่อน ชิมลาง ใช้วิธีชิมลาง เอาเปลี่ยนช็อต เอามาแล้ว จะครบลูปแล้วเด้อ อืมครบละมาสี่ทิศครบเลยครับ
เจ้าสมควรได้รับรางวัล
อุ้ย หู เออค่อยเยกชั่ว อุ้ยวันนี้ราชามังกรดีนะทุกท่านราชามังกรนะว่าแตกใช้ได้นะโอ้โหแตกหกพันตกใจ สะดุ้งเฮือก เอามามังกรทองรอบสองมาได้แล้วอย่าเสียเวลา มาแล้วจัด จัดไม่มีใครแย่งค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบสิบ เออโอ้โหแตกเยี่ยมมาสี่แปดแปดหรือเปล่า โอ้สองพันปะโถเอ้ย โอ้เก้าพันสามแล้วออกเลยไหมล่ะออกได้แล้วเนี่ยกำไรตั้งสี่พัน ทะลุห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วด้วยนะนี่กำไรสี่พันอ่ะอีกสักหน่อย ขอเผื่อมังกรทองจะแตกสักตัว เอามา ขออีกตัวแล้วออกเลยมา ขออีกตัวเดียวแล้วออกเลยมา
หยุดนะ
เจ็บ ทำไมไม่ยอมมา อ่ะไอ้ปลาปลาซิวปลาสร้อยพวกนี้ยิงได้นะจ๊ะเพราะมีโอกาสได้ซองอ่างเปานะครับมา อย่าลืมซองอ่างเปาด้วยนะ มาแล้วรับเสด็จเตรียมตัวเดี๋ยวปล่อยนี่ไปก่อน เอาอูนมังกรทองมางั้นเอามังกรก่อนอยากได้สักตัวได้ออกได้แล้วมั้ง เออเอาสิเอาสิมาวัดกัน วนมา โอ้ไม่แตกเลยวะ โอ้เสียดาย แตกไหมแตกไหมแตกไหม โอ้ไม่แตกพระเจ้าช่วย โอ้ยไม่แตก อ้าวเปลี่ยนน้ำเป็นด่านปูแดง เออใครเคยกินไหมขนมถุงๆขนมปูแดงใช่ไหมหรือปูดำวะเอามาแล้วนี่ไงหาซองที่สว่างที่สุดนะครับซึ่งนะว่าซองนี้นี่ไงเป็นไงเล่าโอ้ย โอ้แต่ไม่น่าเปลี่ยนเลยซองนั้นไม่ตั้งสี่พันแต่นี่ก็ไม่เลวร้ายนะครับคือทฤษฎีซองซองแซงนะครับถ้า ท่านยิงได้เปิดซองอ่างเปานะครับ จ้องไปที่จอนะจ๊ะ ดูจอที่สว่างที่สุด ตัดสินใจเลือกซองที่สว่างที่สุดนะครับ
โอ้ไม่นะ
มีโอกาสสูงที่จะไม่เยอะสุดก็เบอร์สองนะครับ
โอ้ไม่นะ
หรือเลวร้ายก็เบอร์สามนะ ไม่ค่อยแย่นะครับอ่า
หยุดนะ
อันนี้เป็นทฤษฎีจากเพื่อนของน้านะครับ ที่อยู่ที่เวียดนามนะครับ แม้ไม่ใช่น้าคิดเองนะ น้าไม่เอาเครดิตนะครับ ไม่ต้องกลัว เพื่อนน้าที่อยู่เวียดนามก็ทักมาบอก เฮ้ยน้าลองวิธีนี้ดิ อ่านี่จัดไป นานมากนะทฤษฎีนี้ แต่ก็ยังคงใช้ได้ดีนะครับ
โชคดีเข้าเป้า
ยังคงใช้ได้ดีนะครับ เอามา หาหาเนี่ยวิธีการหา หาพวกซองอ่างเปาหาจากพวกนี้นะครับ ปลาซิวปลาสร้อยพวกนี้นะจ๊ะ ช็อตดูสิว่าจะแตกไหม ปูกี้ เล่นคนเดียวก็จะเหงาเหงาหน่อยนะครับทุกคน แต่ก็ดีแล้วไม่มีใครมาแย่งเอาวงล้อ โอ้โห วันนี้ไอเทมพวกนี้แตกใช้ได้นะ โอ้ลงมา ลงมาสวยๆ ถ้าสาม กำลังจะบอกคูณสามร้อยนี่ออกเลยนะจ๊ะ
อายุเกอร์ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
เออมา กระสุนฟรีด้วย ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยการอัดปูแดง โอ้โห ตาย น้ำลายจะฟูมปากไม่ได้สักบาทบ้าหรือเปล่า เอาตัวไหนดี ไม่มีไม่เป็นไรนะครับทุกท่าน อย่างที่น้าบอกนะ เราต้องเลือกไอเทมนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเอาทุกตัวนะ ไม่เอานะ เราเลือกตัวที่คิดว่าดีที่สุดและพร้อมสำหรับเราที่สุด จับจังหวะดีๆนะครับ เออ มาช็อตหน่อย ช็อต โอ้ ขอสักตัวสองตัวนะ โอ้โห ดุเดือดมากด่านปูวันนี้ วงล้อก็ได้เอามา หมุนสวยๆ เออ ลงมา ฮู้ ไม่มีเลยนะครับ ซองสมบัตินะครับ มา จัดไปหาอ่างเปาต่อไป อ้าว ระหว่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้น้าอ้วน ก๊วนยิงปลานะครับ มีสองช่องนะครับ คือช่องปัจจุบันที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ช่องนี้นะครับ คือน้าอ้วน ก๊วนยิงปลา Original นะครับ กับน้าอ้วนมีช่องสำรองอีกช่องหนึ่งชื่อว่าน้าอ้วน ก๊วนยิงปลาสองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดไม่อยากขาดการติดต่อจากน้าอ้วนไม่อยาก เออน้าอ้วนหายไปไหนถ้าเกิดมีอุบัติเหตุนะครับ รบกวนช่วยไปกด follow กด subscribe
โอ้ย
กับช่องน้าอ้วน ก๊วนยิงปลาสองด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้านะครับ มา ไอปลาพวกนี้พอยิงได้นะ พอยิงได้นะครับ เวลาแตกแล้วก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ นี่ ไอ้นี่คูณเป็นร้อยเหมือนกันนะเออ
โชคดีเข้าเป้า
นี่ไง เป็นไงล่ะ โอ้เอาพอแล้วดีกว่า หมดแรงรู้สึกวันนี้เหนื่อยเหลือเกิน โอเคครับ ยังไงก็กำไรมาใช้ได้นะ ทะลุ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรียบร้อยนะครับ เข้ามา ห้าพัน นะครับ บวกเพิ่มไปอีก สี่พันสองร้อย นะครับ อ่า โอเค รวมแล้วออก เก้าพันสองร้อยหกสิบ นะจ๊ะ โอเค วันนี้ไปแล้วครับ